ระเบิดประตูข้างในก่อนแล้วถึงจะลงรถนะ
มึงเรือนที่อะไรไอ้พัด
ไอ้ไอ้นี่มันขับไม่ค่อยเป็นนะพี่บ๊อบไอ้เนี่ย
เราจะเล่นในบ้านมันนะใช่ไหมเราจะเล่นในบ้านมันนะ
หลังบ้าน
ไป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 มูไปมูไปมูไปดิไประเบิดมาก่อนไม่ต้องลงรถ
ไอ้บ๊อบปั๊มเลยบ๊อบชนเลยบ๊อบชนหอบ้านไอ้บ๊อบชนหอบ้าน
ไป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 วางระเบิดดิไปได้แล้วไอ้บาดีมจอดพี่อะไรนี่ไม่ต้องลงนะลงแค่วางระเบิดนะไอ้มีระเบิดวางดิเดี๋ยวผมให้
พี่ถามถึงระเบิดแล้วมีกี่ลูก
กี่ลูกระเบิดอ่ะ
ที่ปาร์คสองแล้วมีใครอีกเปล่าพี่
เฮ้ยกูจะเหินขึ้นมานี่
ไอ้มันจะเล่นในบ้านได้ไงมีอยู่สองลูก
ชิบหายแล้วปื๊ดขึ้นมาจริงว่ะ
มากันนี่เร็วสติอะไรไปวางนี่
ล่วงแล้วหนึ่งปื๊ดเหินมาเฮ้ยกูอยู่บนหลังคาบ้านมาแล้วน้องพี่อยู่บนหลังคาบ้านมาแล้วเฮ้ยพี่อยู่บนหลังคาบ้านมาแล้ว
มันจอดไม่เป็นนี่เนี่ย
เหี้ยแกกูไหวปะวะไอ้ป้า
กูจะโดนแล้วเนี่ยเฮ้ยกูอยู่บนหลังคาบ้านมันเนี่ยน้องไม่มีใครช่วยเลยพี่โดนแล้วโอ้พี่โดนแล้วพี่โดนแล้วพี่โดนแล้วไอ้บ๊อบช่วยพี่ด้วยบ๊อบช่วยพี่ด้วยโอเคสวยครับน้อง
ไม่ใช่นี่รถระเบิด
สวยมากสวยมากสวยมาก
ระเบิดยัง
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยพี่โดนแล้วไอ้เซิร์กกูอยู่บนหลังคาเนี่ยกูอยู่บนหลังคาเนี่ยช่วยกูด้วย
มันล้มนะลงล้ม
จะทำอะไรยังจะทำอะไรสักอย่าง
คนเรานี่นะไม่มีความเท่าเทียมกันเลยคนให้น้อยไม่เคยยกมือไหว้คนให้เยอะไหว้เหมือนพระเหมือนเจ้าไม่มีความเท่าเทียมกันสำหรับตีมีเงินตียกมือไหว้ท่วมหัวหมดเงินตีได้ด่าอย่างหมา
โอ้โห
ในบ้านมีไม่ใช่หรอ
โอ้เพื่อนเราไม่บวกสักทีไอ้เหี้ยยื้อจนแบบมันขึ้นมาสี่คนอะ
ได้พี่เต๋ไอ้ปาร์คมันไม่อยู่มันถือระเบิดมือ
โอ้
เหี้ยอะไรกูเรียกมึงตั้งนานแล้ว
โอ้แต่ละคนไอ้เหี้ย
เข้าบ้านสองคนนะมันกลับไปนะ
เลยมาเลยแล้วมาตินไปถึงบ้านแล้วกลับมายังเนี่ยเพื่อนระเบิดชั้นกัน
เบนบันพี่เบนบันเบนบันกลับไปเบนบันกับพี่ตาม
ตามตามตามกลับไปเมื่อกี้ไม่ใช่เบส
ใช่ใช่ใช่ผมกลับมา
มึงรู้ได้ไงว่าสามสิบบาทกูไม่ถ้าอะเอางี้
ขับรถเข้าไปแล้วไม่ต้อง
มึงฟังนะ มึงฟังมึงลองโดเนทมาบอกพี่ตีครับสู้ๆนะครับอ่ะลองแค่นั้นอะแค่ลองอ่ะโดเนทมาพี่ตีครับสู้ๆนะครับหรือพิมพ์อังอื่นก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับด่าก
วางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับทิติกรนี่ครับผมครับซับใหม่นะครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยทองนะฮะขอบคุณมากครับแล้วแล้วผม ลาตีน้อยลาตีนานๆอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับใครโทรมาเมื่อกี้น้องมาบิวดิ ฮัลโหลหนูพี่ไฟอยู่ค่ะพี่ไฟอยู่ค่ะ ฮัลโหลพี่ไฟอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่โทรหาค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เปิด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 ฟังพี่ที่เหินเมื่อกี้มันอยู่มันอยู่มันอยู่มานี่มานี่เปิดเปิดอย่าอย่าอย่าเพิ่งลงไปนะพี่เราจะยิงมันพร้อมกันเราได้ตัวหลุดหนึ่งตัวฟรีมันไม่เห็นพี่ เฮ้ยไอ้ซูป้าก็อยู่ซูป้าก็อยู่ไอ้ตรงเหินเมื่อกี้ซูป้าก็อยู่รถสี่ก็อยู่อยู่นอกบ้านเพื่อจะขับมาเออเพื่อขับข้างบน เดี๋ยวยิงพร้อมกันยิงพร้อมกันยิงกระจก โอ้โหเอ้ยมันเห็นมึงแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยยังเข้าไปข้างในว่ะ
มาเอาดินี่ลาข้างบ้านเฮ้ยมาเอาข้างบ้านนี่สองตัว
ป้าซูป้าซูป้าส้ม
ไปดิไปดิเอาไปเอาไปเอาดิไอ้นั่นน่ะไอ้คน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ปื๊ดกูก็บอกว่าอยู่ไอ้เงียบๆไอ้สัตว์
อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านนั้นระเบิดเลยใช่ไหม
ระเบิดข้างในดิไอ้เพื่อนเข้าไปข้างในได้อะ เมื่อมากี่ลูก
ระวังรถระวังรถ
แล้วมึงไม่เอาใส่รถ
อย่ามันแตกอย่ามันแตกอย่ามันแตกหนึ่งอย่ามันแตก
มันไม่มีแล้ว
เราไม่ได้เราไม่ได้ชั้นสามนะได้แค่ชั้นสองเนี่ย
ชั้นสองมันจะเล่นมาเนี่ยเออก็ชั้นสอง
สวยปื๊ดปื๊ดสวยน้อง
เออมามา
พี่ดึงมาสองคันนะพี่ดึงมาสองคันนะบวกเลยนะบวกเลยนะบวกไปเลย
เออบวกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงบวกอยู่แล้ว
คนที่อยู่ข้างนอกขับรถเข้ามาเลยจะเล่นแล้ว จะเล่นแล้วนะ
สวยน้องชายปืนซ้ำเลยปืนลงมาซ้ำปืนมีไม้ปะ
พี่โดนนะพี่โดนสองคันนะพี่โดนสอง
อยู่ใกล้ประตู
ระเบิด
ปืนมีไม้ปะ
มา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 น้องชายเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเต็มบบเว้ยมามามา มามามายังมีใครไม่พร้อมเปล่า มามาเสร็จยังเข้าได้ยัง
พี่พี่ไม่พร้อมนะ
ไม่พร้อม
พี่กับปืนตีซูป้าอยู่
เอาที่ป่ายแล้ว
ได้นี่ปีนขึ้นได้
มาช่วยไม่ต้องปีนมึงก็มึงก็เดินไปปกติ
มันประตูมันไม่ระเบิด
มากินยากันปื๊ด
ใครเอารถออกมารถใครรถ
เดี๋ยวพี่เล่นให้พี่เล่นให้ก็ได้มา
มาจุกรถใคร
ระเบิดยังไงเนี่ยหน้าบ้านมันระเบิดเข้าได้ยัง
ระเบิดอยู่ระเบิดอยู่อย่าอย่าเดินไปนะ
เออ
ตลอดมันแจ้งตลอดมันแจ้งตลอด
เฮ้ยมาเร็วเพื่อนเข้าแล้วด้วยเราน้อยจัดนะเว้ยใครอยู่ข้างนอกเข้ามาเลย
เข้าตลอดเข้า
ไอ้เหี้ยเจ๊ตำรวจโคตรกามีอาชีพป่าวะ
โอ้ยเฮียตลอแม่งมาเต็มเลย
มีอาชีพมีอาชีพป่ะเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
คุย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดหา
ระวังบันไดนะระวังบันได
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยข้างนอกอะมา
เหี้ยโง่ ไปปืนรีบไป
พี่ติเออพี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยพี่ติ
มาพี่พร้อมแล้วมาไฟเลย พี่นั่งกลับไป
พออยู่
ไอ้ปืนรีบมา
ชุบเพื่อนเยอะๆดิชุบเพื่อนเยอะๆ
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ
เยอะจะเบอร์เยอะจะเบอร์เยอะ
ไม่เดี๋ยวอุ้มไม่ได้ไม่ใช่หรอน้องอุ้มได้ปะ อุ้มไม่ได้
ไม่ได้
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกชุบอย่างเดียวเลยชุบอย่างเดียวเลย
ชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะ เยอะๆหน่อยดีเพื่อนเยอะๆหน่อยดิ
โอ้โหแล้วเล่นข้างในเหรอ เฮียช่วยยังไงนี่ ช่วยยังไงเนี่ยข้างในอ่ะ
ชุบเพื่อนหน่อยดูชุบเพื่อนหน่อยดูชุบเพื่อนหน่อยอย่าให้เพื่อนนอนนาน
แต่เพื่อนนานๆจูเพื่อนจุ่มหมูกำแพงไปด้วยฮัลโหลในมอ
เอ้ยกูช่วยยังไงนี่ เอาวะเล่นก็เล่นวะ
เล่นบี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  เล่นหน่อยดูหน่อย
ตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ เจ เค ปิดมันขึ้นมาล่ำ เจ เคปิดปิดตัวชุบ เจ เคปิดตัวชุบ
ไอ้เป็ดมันขึ้นมา
เปลี่ยนมีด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 ปิดตัวชุบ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 อีหาล่างไหนมีเสียงอีหาล่างไหนมีเสียงอีหาล่างไหนมีเสียงอีหาไหนมีเสียงอีอีอีอะไร
พี่ตีสู้ๆนะครับใครจะว่าอะไรพี่ตีผมเข้าใจอย่าด่าเลยนะครับเพราะพี่คือไอดอลและตัวนมที่ผมรักเสมอ
เหี้ยจัดเลยมึงไอ้เหี้ยใจจัดมั่นใจจัดเลยตา
ควาย
โง่โง่โง่จริงเว้ยเหี้ย
โง่ไอ้เหี้ย
มุดแต่ในรูเหี้ยอย่างโง่เลยเหี้ยเล่นอย่างควายไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไอ้เหี้ยกระจอก
เฮ้ยโง่
มีปากมีเสียงนี่หว่าไอ้เสี่ยวไอ้เสี่ยวมีปากมีเสียง
พี่เจอหน่อยช่วยพี่เจอหน่อยพี่จูมึงช่วยพี่เจอ
น้องจะร้องอะไรดีครับน้อง
นี่ไงสัตว์
นอนไปไหนเมมหลังเมมหลังเมมหลังอันนี้เมมหลังเมมหลังเมมหลังแก่นี่เกิดไอ้เชี่ยแก่ไอ้คุยพี่จุกมันพี่จุกพี่จุกเอ้ยมึงช่วยพี่จุกดิตรงบันไดมึงช่วยพี่จุกดิตรงบันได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 
ช่วยเพื่อนตรงบันไดหน่อย
หายแล้วเยี่ยปากหายแล้วเยี่ยไม่มีปาก
ขยะเหี้ยเสี่ยว
เอาพี่สวยสวยพี่
ไอ้เหี้ยเชี่ยไอ้พวกไหนมีเสียงไอ้เส้นปืนไหนมีเสียงหาล่างไหนมีเสียงไอ้เหี้ยขยะเหี้ยเสี่ยวเหี้ย
กูไม่จบแน่พวกเหี้ยกูไม่จบแน่ไอ้สัตว์
ไม่จบไม่จบเว้ยโดนยาวไม่เกี่ยวโดนยาวไม่เกี่ยว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่
ขาวพระราชทาน
มึงเองเลยอะไร
โง่
ไอ้เหี้ยเสี่ยว
ควาย
ไปตัวไหนไปตัวไหนที่มึงแก่แก่อยู่นี่แก่อยู่นี่เชี่ยไหนอยากเทียบอ่ะหาล่างตีไหนมีเสียงไอ้เหี้ยขยะอีเสี่ยวขอตบปากหน่อยดิเหี้ย
แกควยแกเดากูไอ้สัตว์แกเดากูไอ้ควาย
มีสัตว์อีตีด่าพี่กูเหรออีด่าอีควายอีก็ตีเหี้ย
กูไม่จบแน่กูไม่จบแน่ไอ้สัตว์เหี้ยควายเหี้ยขยะเหี้ยขยะ
แอกอย่างเดียว
เหี้ยขยะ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 เหี้ยควายเหี้ยขยะเหี้ยควาย
อีควายแล้วเล่นเป็นอยู่สองที่บ้านโรงพยาบาล
ให้เพื่อนตีตายแล้วตัวเองก็บอกครับอีควายอีคำแก้วอีพญานาค
คำแก้วคำแก้วเป็นงู
คำแก้วเป็นงูสัตว์อีแก่มึงเด้งดิเด็กเชี่ย
อีแก่มันเป็นงู
แก่มึงเด้งดีสัตว์
แก่เป็นงูอีแก่มันเป็นงู
แก่กูบอกให้มึงเด้งดีสัตว์นี่เฮ้ยมึงเด้งดี
เล่นเป็นสองที่บ้านโรงพยาบาล
เด็กเชี่ยกูบอกให้มึงเด้งดีสัตว์
นะครับผม
มึงไม่เด้งก่อนไอ้สัตว์มึงอย่าร้องนะตอนพวกกูไม่เด้งไอ้เด็กเชี่ยไอ้คุย
แต่ลำปอมาโดนมึงหมดเลยนี่หว่าไอ้เสี่ยวพวกนี้มาโดนมึงหมดเลยนี่หว่า
เด้งไหนสัตว์มึงไม่เด้งไหนเด็กเชี่ยมึงไม่เด้งไหนสัตว์
เฮ้ยเจ๊เจ๊
ไอ้เหี้ย
มี
กะปีไอ้ควายสัตว์
บอกเลยครับบอกเลยครับใครป้นอยู่ผมจับ
อีเสี่ยวอีฟรีขยะ
บอกเพื่อนด้วยข้างบนบอกด้วยเพื่อนโดนจับแล้ว
ไอ้เล่นก็โง่ไอ้สัตว์เด้งก็ไม่เด้งไอ้เชี่ย
ความพูดต้มยำกระทันต้มจืด
ตายตาย
เนี่ยเจ
อ้าวตลอยิง
ในบ้านจับ ในบ้านจับเลยใช่ไหมพี่
ก็ขึ้นรถแล้ว
ออกกันตลอดใจ
เฮ้ยรับกูหน่อยดิเฮ้ยไม่มีรถรถกูอยู่ในเฮ้ย
โอ้เพื่อนเราโดนจับเยอะจัง
โฮ้ยหมอเจ็ดไอ้เหี้ย
เชียถ้าตำรวจมีหนึ่งวิ่งหมอมีหนึ่งวิ่งเปิดฮาคีได้นะเนี่ย
เปิดไปแล้วเราเปิดไปแล้ว
เฮ้ยไฟต่อไปเขาเอาเพื่อนหน่อยนะเว้ยชุบเพื่อนหน่อยนะ
กันลอยวันหน่อยดิ
เออไม่ชุบกันเลยพี่
เมื่อกี้นะเพื่อนนอนนานจัดนะ
ไอเซตหลังที่มันเพิ่งขึ้นมาไปไหนมาวะเซตหลังสี่ห้าคนอ่ะ
ก็อยู่ข้างล่างไง
อ้าว
วอล์กขึ้นมาพี่วอล์ก
ขึ้นมา
มันเล่นมันเล่นนอกบ้านกันมันเล่นนอกบ้านมีตัววิ่งลงมาจากไอ้บนบ้านโดดมาหน้าบ้าน เล่นหน้าบ้านกันอยู่ห้าคน
วิ่งลง
เห็นอยู่
ไปเหี้ยตลอดซัดลูกซองมาเลยต้มไปเหี้ยตาล้มอยู่หน้าประตู
เฮ้ยกลับบ้านไปรีของเลย
ผมผมมา